GT3 นะครับ อันนี้สีเดิมรถ อันนี้สีแรป BMW M2 นะฮะ ตัวใหม่สุดเลย โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นิสสันหรือจะเทียบเท่า สวัสดีครับ ไปไงเดี๋ยวนี้งงไปหมดแล้ว เปิดมาช่อง Goody K ชื่อช่องก็ชื่อ Goody K แต่ว่าไม่มี Goody K ผมรู้ว่าพวกคุณคิดถึง แต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ Full Function นี่ต้องบอกว่า Full Team สุดๆนะ ได้พี่บุญนะครับเข้ามาร่วมงานกับเรา พี่บุญเขาก็ มีออกมาแล้วเนี่ยคลิปหนึ่งนะ แฟนๆก็ชอบนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่บุญไว้นะฮะเป็นทีมงานคนใหม่ของ Full Function นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆรู้จักกันมานานละทำงานกันมานานตั้งแต่โอ้สมัยเยาว์วัยนะครับ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานกันอีกครั้งก็หวังว่าจะนำสิ่งดีๆนะมาให้กับลูกค้า Full Function นะครับ ทุกๆคนได้อย่าง หารถไม่เจอตอนนี้จะออกไหนอ๋ออยู่นู่น ตอนนี้นะ ผมพาไปดูคันนี้ คันนี้คือเสียวเฟี้ยวสุดก็คือ GT3 นะครับ ต้องบอกเลยว่า วันก่อนไม่รู้ วันนี้รู้แล้ว ว่าจริงๆแล้วคือเขามาใส่ท่อนะครับ เป็นท่อ IPE นะฮะ IPE ต้องบอกเลยว่าจริงๆเป็นท่อที่ผมชอบมากนะ เพราะว่าสมัยยุคLamborghini Gallardo Spider Liberty Walk the first one and only in SEMA Show นะครับ ของ Goody K คนนั้นนั่นเองนะฮะ ผมก็ใช้ท่อ IPE นะ ตอนนั้นเป็นสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็จริงๆก็มีประวัติกันมาเนิ่นนานนะครับ ท่อ IPE ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้ท่อสไตล์ไทเทเนียมแบบนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ IPE FI Armytrix หลากหลายเลยแหละ แนวแบบเชื่อมเชื่อมไทเทเนียมม่วงๆฟ้าๆนะฮะ มีของ Full Function ด้วย แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้นี่ดีมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ GT3 เนี่ยเราใส่ท่อมาเรียกว่าจะทุกแบรนด์แล้วนะ มีทั้ง Full Function Akrapovic มีทั้ง Slip On มีทั้ง Full Header มีทั้ง Catless นะ มีทั้ง Sport Cat ซึ่งคันนี้นะครับก็เป็น Catback ก็คือ Catback ก็คืออยู่หลัง Cat นะฮะ ก็จะเป็นท่อช่วง muffler นี้แหละ ซึ่งใช้งานได้กับวาล์วเปิดปิดของเดิมนะครับ สามารถสั่งการในรถจอดิจิตอลได้เลยนะฮะ เราก็ ต้องเรียกว่าขอพาท่านมาฟังเสียงนะครับ แรปใสนะ ไม่ใช่แรปสี แรปใสแรปใสดูไม่ออกปวดหัวเลย คันนี้ขออนุญาตนะฮะ โอ้โห ภายในแบบสุดยอดนะ เย็บด้ายเขียวนะครับ แล้วก็ มีเครื่องเสียง Bose นะครับ เดี๋ยว cold start ก่อนเลย cold start ให้ warm ก่อนนิดนึง ให้ warm ก่อนนิดนึง โหเสียงเดิมๆนี่ก็เสียงเดิมๆนี่ก็เล้านะ อันนี้เปิดนะครับเปิดท่อแล้วเปิดวาล์วก็กดตรงนี้ โหดังขึ้นชัดเจนนะครับวิธีที่จะ rev หรือว่าเร่งนะฮะเครื่องให้ได้ผ่าน soft limiter นี้ได้เราต้องเข้า เกียร์ N นะ แล้วก็ ไม่ได้ <laughs> เกียร์ D ได้ไหมเกียร์ D ไม่เอาดีกว่าไม่ใช่รถเรา <laughs> นะครับเกียร์ P ตอนนี้มันได้แค่นี้เพราะว่ามันมี soft limiter อยู่ อุ้ยจะว่าไปเสียงอ้วนอ้วนเหมือนกันนะดังกว่าอาคารนะเนี่ย หวานด้วยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ ฟังก์ชันแหลมวันนี้หน่อยนะ อันนี้มันดุดันนะ ยอดอ่ะพอละ โหข้างในเย็บได้เขียวสวยจัง ครับมีสปอร์ตโคโน roll bar ครบถ้วนนะครับคาร์บอนไฟเบอร์คันนี้สวยจริงล้อสีทองเขียวทองนะ เป็น combination ที่ต้องเรียกว่าสุดยอด ผ่านเลยนะฮะ เบรกเซรามิกนะครับแล้วก็สวยนะ GT3 ยังไงก็ยังสวยอยู่ตลอดนะครับสวยอมตะตลอดกาลเราก็พยายามไปอยู่ในส่วนของ wrap บ้างนะครับวันนี้ นี้มา ติด สติกเกอร์ข้างๆนะครับอันนี้เขาบอกเฮ้ย งานเล็กงานน้อยอย่างนี้ ฮะที่ wrap ข้างคันแล้วเหรอ wrap เป็นสีอะไรวะ
สีขาวมาแล้วเป็นเทาอะ
แล้ว wrap แล้วเหรอ
รับเสร็จแล้ว เทาแบบอ่อนๆแต่ลูกค้า
จริงไหมเนี่ย มันต่างกันแค่ไหนอะ
ต่างกัน 0.50 ครับ
ป้าพูดเป็นเล่น
เนี่ยครับ สีจริง
บอกว่าต่างกันนิดเดียว
อันนี้สีจริงครับ อันนี้สีฟิล์มครับ อันนี้สีจริงฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ต้องบอกเลยว่าไม่ ได้ล้อเล่นนะ คือไม่รู้จริงๆเพราะว่ารถเดิมเป็นสีขาวแต่ตอนเนี้ย เป็นสีเทาแล้วอะ เทายังไงก็ไม่รู้
ไหนต่างกันยังไง ต่างกันยังไง
อันนี้สีเดิมรถ อันนี้สี wrap เนี่ยดูนี้นี่จุดตัด wrap เห็นปะ ต้องบอกว่า รวยอะฮะไม่มีอะไรหลักๆคือไม่มีอะไรทำใช่ไหมแล้วก็นี่ครับทำโลโก้นะครับ
ไม่มีอะไรทำ
เป็นของแบบสายแบบพวก Volkswagen เขานะ คันนี้เป็นโฟล์กอล์ฟนะครับกอล์ฟ R นี้ก็ต้องบอกหายากนะแล้วก็ อันนี้เนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็นพ่อของพวกถนนย่นอีกทีหนึ่งพ่อของพวกถนนย่นอีกทีหนึ่งคือแรงจัดเกียร์ดีจัดนะครับ performance นี่ต้องไม่ต้องพูดถึง คือรถโฟล์กเนี่ย เทอร์โบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่อัปเกรดมานี่นะครับพอออกตัวนิดนึงนี่คือมือนี่คือแบบโยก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 อย่างเงี้ยนะสับพวงมาลัยเขย่าเลยแปลกใจจริงขอดูอีกรอบตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่จุดที่แตกต่างเคยเห็นป่ะเห็นนี่เห็นรอยนี้ป่ะ เนี่ย เขารู้หรือยังเนี่ยเจ้าของรถ แปลกใจจริงๆ แปลกมาก ก็เดี๋ยวเราพาไปข้างในครับวันนี้ full function เริ่มเป็นระบบระเบียบมากขึ้น ผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย ผมมีทั้ง CEO บริษัทนะครับ ผมมีทั้ง COO นะ แล้วก็มีทั้ง MD นะ Managing Director แล้วก็มี General Manager นะครับ คือ เนี่ยบริษัทแค่นี้แต่ก็พนักงานก็ตอนนี้ร่วมๆ50 คนละ นะครับกำลังจะจดเป็นมหาชนเร็วๆนี้นะครับ ด้วยรายได้ประมาณ ไม่ถึงล้านบาทตอนนี้ <laughs> ทำกันไรกันวะ งงชิบเป๋งนะครับอ่ะตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่นะ ตรงนี้กันนิดหน่อยทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมคุณเห็นไหมว่าเราทำความสะอาดกันเรียกว่าทุกวี่ทุกวันนะครับ ก็โอ้โหนี่มันสะอาดมากๆเลยเนี่ย สะอาดดูดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ รถที่ทุกคนเฝ้ารอนะครับ ก็คงจะเป็นในตัวของ R34 นะครับ แต่ว่าก็ยังต้องรอกันต่อไปเพราะว่ามีคันนี้แล้วที่มีคันหนึ่งอีกนะ อีกคันหนึ่งคันนี้เนี่ย ผมบอกเลยผมจองที่ซีมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จองไว้เรียบร้อยแล้ว หลายคนก็ทักมานะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ย เจ้าของเขาก็เติมของเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆเติมกันไป ต่างคนต่างเติมนะฮะ มันก็ เรียกว่าเขาไม่รีบไง มีรถหลายคันนะครับ ผมก็เลยมาบอกคุณว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีรถเซอร์ไพรส์โผล่มาที่นี่นะครับ เซอร์ไพรส์แบบสุดยอดเลย ผมบอกเลย ให้คุณอดใจรอไว้ก่อน ใครทายถูกว่าเป็นรถอะไรที่จะเข้ามาที่นี่ ผมมีรางวัลให้ ผมมีรางวัลให้ คือคุณจะได้พบกับ Goody K ตัวเป็นๆแล้วผม จั๊กจี้คุณหนึ่งที อย่างเงี้ยนะเป็นพรีเมียมป่ะพรีเมียมป่ะสุดยอดเลยนะ ในโชว์รูมเราไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนอะไรกันเท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่า ตอนนี้ ที่ Full Function ของเราเนี่ยนะครับ อยู่ในช่วง เรียกว่า reform นะ reform ก็คือแบบ คือเราทำกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะแล้วเราก็อยากจะแต่งตัว วางระบบให้มันดีมากขึ้นนะครับ เพื่อที่ จะไปสู่จุดที่ต้องเรียกว่า very very well organized นะฮะหรือว่ามีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งผมพูดมาถึงจุดนี้ ผมก็จะขอบอกทุกคนเลยนะครับว่าเพื่อที่เราจะไปถึงจุดนั้นคุณเข้าใจไหมตอนนี้เรายังอยู่จุดนี้ก่อน แต่เรามีภาพของจุดนั้นอยู่ใช่ไหมเพื่อที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย ผมต้องการเงินนะครับ ก็คือขายทุกอย่าง <laughs> ใครจะได้ช่วยซื้อรถไปคันหนึ่งไม่ไหวแล้ว ซื้อรถคันหนึ่งนะครับขายรถคันหนึ่งนะ เราก็พูดเหมือนมีเยอะมีไม่กี่คันนะครับ ที่เป็นของผมก็น่าจะเป็นคันนี้นะซึ่ง แหมคันนี้ก็ไม่อยากขายอีก คันนี้ก็ไม่อยากขายอีกนะครับก็เป็นคันสีเงินแล้วกัน นะ G3 RS นะครับเผื่อใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ หรือว่าจะช่วยซื้อ Supra ไปก่อนนะถ้าซื้อ Supra ไปเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าคันนี้ขายนะ ขายถูกด้วย เอางี้พกตังมา 5 ล้าน ผมทอนตังค์ให้ด้วย นี่เป็นไง คันนี้ใส่ KW V3 นะครับ แล้วก็ใส่ล้อของFF นะ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ รถ0โล แต่งอย่างนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ คันนี้ขายพกมา 5 ล้านผมทอนตังค์ให้ ผมพูดงี้ ถ้าสนใจจริงๆติดต่อเข้ามา เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมถึงต้องขาย เพราะอีกคันกำลังจะมาแล้ว <laughs> ซ้ำไปซ้ำมานะครับนะ GR Supra นะคันนี้ภายในแดงนะ เออ ดูซะก่อน อะไรอะใหม่ไง
ของใหม่
นี่มันใหม่อย่างนี้ไง มันใหม่มาอย่างนี้เลยนะ คุณจะเป็นคนแรกที่ได้แกะสติกเกอร์นี้นะ
มันพิเศษ
ฮะอันนี้มันเป็น manual ครับ ในประเทศไทยยังมีไม่กี่คัน 3-4 คันนะฮะเท่าที่ผมทราบนะคันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นสีขาวมุกนะ นี่ขาวแบบมี metallic นะครับ มีมุก มีมุก มีมุกก็คือไง ตลก แต่ที่ตูเล่นเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยตลกละนะ มีมุกนะครับ มีล้อนี่สีแบบเป็นสีเดียวกับ Porsche เลยนะ ผมบอกเลย การนี้ยกแบบ ยกจนผมตกใจอะว่าแบบหลักการฟิสิกส์นี้มันเป็นไปได้หรือนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปละนะฮะ ก็เดี๋ยวใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยทางเบอร์โทรศัพท์ ชิปตรงนี้นะฮะ ที่ขึ้นไปด้านล่างนะครับ จะให้ดีเลยนะครับ ช่วยซื้อรถแข่งมาหน่อย เพราะปีนี้ไม่ได้แข่งละ นะคันนี้ถ้ามีคนซื้อต่อขายนะครับ แล้วก็เขากำลังเปิด season กันเร็วๆนี้นะครับสำหรับ Thailand Super Series นะฮะถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้แข่งเองปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นริดสีดวงครับ คงเอา ไอ้นี่มารัดอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะหรือใครอยากจะมา เช่าขับขี่นะ เป็นครั้งคราวก็ยินดีนะครับ ก็ยินดีอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไป 1 อาทิตย์ ยินดีที่ได้พบทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดูเหมือนเดิมบรรยากาศ full function นะฮะ โห นี่มาอะไรกันครับเนี่ย โห นี่มัน โรงงานนิสสันหรือจะเทียบเท่า ที่ full function นะฮะ นี่เรากำลังจะยกเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เข้าไปประกอบใน Skyline นะฮะ R34 ตอนนี้เป็นไงกลับมาเป็นรูปเป็นร่างแบบเวอร์ชั่นแบบกรุบกริบแล้วเห็นไหมแน่นอนครับ การ ใส่ อุปกรณ์ของเราคือใส่จากล่างขึ้นบน เดี๋ยวเราจะยกจากล่างเสียบโบ๊ะนะฮะ ใหม่ทุกชิ้น พังบอกไม่พอเบิกนะครับ เป็นไง กิ๊บกิ๊บเลยนะ ไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะ ตอนนี้นี่ราคา 34 นี่แบบ โอ้โห แบบอย่างนี้เลย ทะยานเลย เพราะว่าอะไรครับ ประเทศอเมริกาเขาตอนนี้เขาให้รถนะครับอายุเกิน 25 ปีนำเข้าได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเพิ่มด้วยนะ ไม่เหมือนที่ออกข่าวที่เมืองไทยแวบๆตอนนี้นะ อันนี้นี่คือเป็นรถคลาสสิกนะครับ ถือว่าอายุเยอะแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องมาตรวจสภาพอะไรกันอีกต่อไปนะครับ แต่ว่าต่างรัฐก็จะต่างกันไปนะ อย่างแคลิฟอร์เนียนี่ก็จะยากสุดเลยแหละพูดง่ายๆ คันนี้นี่แหมมันงามจริงๆ ต้องใช้คำนี้นะฮะ คือเนียนกริบนะครับ ทุกชิ้นทำสีใหม่หมดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จจัดเสร็จแล้วต้องขัดสีคุณดูเด็นี่เป็นไง อุปกรณ์ภายในนะ เป็นไง นี่โอ้โห นี่แม่งประกอบใหม่ทั้งคันน็อตทุกตัวนะฮะใหม่กริบทำแบบนี้นะฮะ Fullfunction บอกเลยว่า แบบทำให้คุณได้เลยทำให้คุณได้เลยทำให้คุณได้ดีด้วยนะฮะ ช่องบริการที่ 2 นะครับ Audi R8 นะยิ่งจอดยิ่งพัง ก็ไม่รู้ทำไมถึงพังนะครับ คันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่พูดตรงๆนะ คือรถคันนี้อยู่ที่นี่นานมากนะครับ ก็จอดไปก็พังไป จอดไปก็พังไป แต่ว่าตอนนี้ซ่อมไปต้องเรียกว่าบิลนี่หลายแบบหลายแสนแล้ว ใครอยากจะรับช่วงต่อไปตอนนี้นี่บอกเลยว่าแจ๋วเลยนะฮะ เพราะว่าเจ้าของเขาขายอยู่นะฝากขายนะครับคันนี้ ก็ เป็นรถ supercar ที่ต้องบอกว่า เป็นราคาตอนนี้จับต้องได้ง่ายนะครับ ผมเข้าใจว่าตลาดตอนนี้รถนะกำลังแบบ งองแงงกันนิดหน่อยกับรถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าคุณเชื่อดิว่าเดี๋ยวรถพวกนี้นะ จะยิ่งแพงขึ้น เพราะว่า รถไฟฟ้านะผมให้อีกปี 2 ปีนะ เดี๋ยวมันจะแบบมันจะเละเลยอ่ะมันจะเละเลยตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณภาพนะครับที่กำลังถล่มออกมาตอนนี้นะครับของจีนทุกวันนี้ยังแบบยังไม่พานะยังไม่พาคือยังไม่ได้มาตรฐานสำหรับใครที่ถือรถพวก 90 รถแบบ supercar รถอะไรไว้ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันกลับมาแน่นอนนะครับช่องบริการที่ 3 นะครับ G350D นะคันนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าของรถเพิ่งซื้อรถมานะครับ ก็ต้องการให้เราตรวจเช็ค PDI นะฮะจริงๆต้องเรียกว่า PPI นะ Pre-Purchase Inspection แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ PPI แล้วแหละ เพราะว่าเขาซื้อไปแล้ว ก็เลยไม่ใช่ Pre-Purchase เป็น Post Purchase Inspection นะก็เอามาตรวจสอบดูนะครับ เราก็เรียกว่าทำทุกอย่างนะวิธีการตรวจรถของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่ารถแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายเนี่ยเราไปเอาคัมภีร์มาจากต่างประเทศเลยนะ ว่าที่dealer ต่างประเทศเขาทำกันยังไงนะครับ เราก็ไล่ทุกจุดอย่างเบนซ์เนี่ยต้องตรวจประมาณ 240 จุดนะครับ ตอนนี้ก็มี แหมจะเปิดให้ดูก็ มันอยู่ในโทรศัพท์เมื่อกี้แต่ว่าเอ้ยคุณโทรศัพท์คุณมีเนี่ยอ่ะมานี่ นี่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 ผมยืม mechanic นะนี่นี่เป็นไงพอรถนำเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเราก็ตรวจนะตรวจโค้ดใช่ไหมชัดนะ นี่นะฮะ ล็อกจออีกไอ้พวกล็อกจอพวกล็อกจอ มีโค้ดอะไรบ้างนะครับ มีต้องทำอะไรบ้างนะ นี่เราก็ไล่ตรวจดูเซ็นเซอร์ทุกตัวนะครับ แล้วก็ไล่ไปถึงว่าปุ่มนะฮะสวิตช์นะฮะ มีอันนี้มีอาการเป็นยังไงนะครับ มีจมเล็กน้อยนะครับ Active Resistance นะ คือไล่แบบทุกเม็ด ทุกรายละเอียดนะครับ ว่าแบตเตอรี่หน้าถังน้ำมันปั๊มติ๊กอะไรยังไงนะครับ คือเราไล่หมดนะแล้วก็อันนี้ก็ลูกค้าก็เหมือนอยากจะเซ็ตศูนย์เลยเริ่มต้นกับเรานะครับ ก็เดี๋ยวมีถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มียางเก่านะก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของบูชยงบูชยางอะไรรถเนี่ยถ้าเกิดทำแบบเขาเรียกว่าไม่ประหยัดคุณจะประหยัดในระยะยาวนะ ประหยัดทั้งเวลาด้วยแล้วก็ประหยัดทั้งเงินด้วยแต่ถ้าคุณทำแบบเอ้ยอันนี้ยังไม่เสียยังไม่ต้องทำไม่ต้องเสียไม่ต้องทำเละนะครับผมบอกเลยเจ๊งหมดนะต้องบอกอย่างนี้ว่ารถพวกนี้เนี่ยคือไหนๆคุณจะมีใช้แล้วนะจะมีซื้อแล้วต้องไงต้องเผื่อเงินไว้เพื่อบำรุงรักษาด้วยนะครับอันนี้คือเป็นเงินอีกส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องมาใช้ดูแลมันนะผมบอกเลยว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อรถเนี่ยที่ราคาที่เราแบบเหมือนแบบเราหมดตัวแล้วแล้วเราแบบไม่มีตังค์จะซ่อมมันแล้วเงี้ยมันก็จะเล่นแล้วว่าดูแลรักษาลำบากนะครับใช้งานไปเนี่ยก็จะเครียดนะรู้สึกโอ๊ยมันต้องเจ๊งมันต้องนู่นนี่คือบางทีต้องเผื่อไว้หน่อยนะรถมันมีอายุนะครับการใช้งานก็ถ้าถึงเวลาของมันมันก็ต้องมีบางอย่างที่จะต้องคอยเปลี่ยนไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้รถมีแต่รถเฟี้ยวๆนะเนี่ยไม่ได้ถ่ายมาหลายอาทิตย์นะฮะเราเปิดตัวด้วยนี่ก่อนเลยดีกว่านะฮะคันนี้นี่ เหมือนเป็น M3 แต่ว่า น่าจะยังไม่ได้ทำโป่ง M นะข้างหลังยังไม่ได้เป็นโป่ง M แต่ว่า body เนี่ยบอกเป็น body M ละนะครับข้างหน้าก็เป็นกันชนหน้าของ M3 เรียบร้อยแล้วมีใส่ฝากระโปรงนะครับเขาเรียกว่าตัว CS Club Sport นะครับแล้วก็มาทำการ wrap กับเรานะเป็นสีแบบ เขียวอม metallic แล้วก็เป็นสีด้านด้วยนะครับต้องบอกเลยว่า สวยนะสวยงามมากนะครับฝากระโปรงตัวนี้ผมก็ใช้นะตอนที่ผมมี M3 F80 นะครับอันนี้มาดูสีตรงนี้ เดี๋ยวนี้สีด้านเนี่ยมันเริ่มกลับมาต้องบอกเลยมันเป็นซาตินแล้วมันมี metallic เงี้ยมันแบบมันสวยจริงๆนะครับมันสวยมากนะ คือ ช่วงนี้นี่ต้องบอกเลยสีแนวนี้กลับมานะกลับมาดีจริงๆอันนี้เป็นM440i ถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะ 430i ผิดจริงๆด้วยนะฮะซีรีส์4นะครับแต่ว่าเป็น M Performance Package นะครับนี่สีเดิมรถเหรอเนี่ยอ๋อมา wrap ใสใช่ครับสีเดิมรถนี่ไม่บอกไม่รู้นึกว่า wrap สีนะฮะอ๋อนี่ wrap ใส wrap ใสนะครับงาน wrap ใสเราก็เข้าอยู่เรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็ ใครที่ไว้ใจให้ทาง Fullfunction ดูแลนะครับเราก็ดูแลคุณอย่างเต็มที่ที่สุดนะไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าทุกคนจ่ายเงินเท่ากันดูแลเท่ากันนะครับเหมือนก่อนหน้านี้มี EG จำได้ป่ะ EG มา wrap ใส บางคนบอกโหรถแก๊งคันแสนกว่าบาท wrap ใสแสนกว่าบาทตกใจเลยนะครับ เพราะว่าเขารักรถเขาไงนะเขารักรถเขานะ คันหนึ่งที่ผมอยากจะพาดูที่สุดเลยก็คือรถคันนี้นะครับก็มา wrap ใสกับเราเช่นกันนะครับ BMW M2 นะฮะตัวใหม่สุดเลย พอมาเห็นใกล้ๆแล้วแบบต้องบอกเลยว่า body แม่งโหดมากนะครับ คือโป่งแบบโอ้โหคุณมาดูโป่งนี้ดิ โป่งหน้านี่แบบ มันล้ำประตูออกมาแบบโหแบบใหญ่มากเลยนะโป่งหลังอีกนะฮะขออนุญาตนิดนึงคันนี้ขอขึ้นไปนั่งหน่อย ขอดูภายโอ้โห ภายในแม่งเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวนี้ BM เขา ต้องบอกว่าไม่ได้มาเล่นๆนะครับ นี่ได้พวงมาลัยแบบ M4 เลยนะ วันนี้ข้างในมันก็คือแทบจะเรียกว่าเหมือนกับ M4 เลยนะเนี่ย โอ้โหจอคุณดูจอนี่รถ Thailand ด้วยนะครับโอ้โหนี่ภาษาไทยด้วยเห็นไหม โหจอแม่งใหญ่มากเลยว่ะโหโคตรน่าใช้เลยอ่ะโหคาร์บอนเขานี่แบบงานคาร์บอนของเยอรมันนี่เขาต้องบอกตรงว่า แม่งโคตรสวยเลยนะครับโหมันคันมันกระทัดรัดน่าขับมากเลยมันกระพริบกระพริบจริงๆด้วยว่ะใช่ป่ะเห็นป่ะ นี่เห็นป่ะ อ๋อเวลาเปิดแล้วมันกระพริบ เนี่ยกระพริบจริงๆด้วยนะโหรายละเอียด detail มันสุดยอดเลยเนาะ นี่โอ้โหนี่มันคาร์บอนเดิมๆหมดเลยเหรอวะเนี่ย สวยมากเลยว่ะ ลายคาร์บอนของโอ้โหแบบ โหกิ๊บกิ๊บเลยว่ะสวยจริงๆสวยจริงสวยจริง ขอเบิ้ลฟังเสียงนิดนึงนะ โอ้จอ BM เดี๋ยวนี้แม่งสุดยอดมากเลยว่ะคุณมาดูจอเลย จอไม่งอย่างแบบอย่างกับเครื่องบินเลยอ่ะเฮ้ย โหเราไม่ได้ไปลองขับรถใหม่ๆ BM มานานแล้วเหมือนกันเนาะแต่สวยว่ะ สวยจริงๆต้องบอกว่า ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะ BM คือ นี่รถคันกว่า6 ล้าน 6-7 ล้านนะ ไม่ธรรมดานะต้องบอกเลยว่าของเล่นเศรษฐีเลยนะครับบางคนกำลังงงอ่ะหน้าตาอยู่ว่าทำไมมันเหลี่ยมได้ขนาดนี้ต้องบอกว่ามันแบบมันมีความ odd looking หน่อยๆแต่ว่ามันเห็นปุ๊บมันรู้เลยว่าแบบรถคันนี้มันพิเศษนะสุดยอดสวยจริงๆนะครับ ใส่ล้อไปสักหน่อยนี่เกิดเลยนะต้องเปลี่ยนล้อหน่อยสีทองนะฮะใส่ล้อนี่จะสวยแบบนี้เลยเป็นไงคุณดูดิ เป็นไง full function center lock สวยไหมล้อนี้โอ้โหลายจี๊ดจ๊าดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในล้อของ full function นะฮะทำลายเป็น center lock ด้วยนะครับ ดำล้อดำนี่แบบสวยมากนะผมบอกเลยเบนซ์ C-Class ตัวนี้ พอทำมาอย่างนี้เหมือนโหลดแต่จริงๆนี่คันนี้นี่ standard height เลยนะความสูงเท่าเดิมนะครับล้อชุดนี้นี่ใส่แล้วเฟี้ยวเลยอะทำไมตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ล้อชุดนี้กับ รถคันสีขาว ทำไมเราไปใส่ล้อลายอะไรก็ไม่รู้บ้าบอจริงๆอ่ะครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับเพราะว่ามีการเตรียมงานประชุมงานนิดหน่อยเดี๋ยวเจอมีงานมอเตอร์โชว์นะเร็วๆนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะปรับคอนเทนต์ไปเริ่มขับรถเอาไปซิ่งมากขึ้นใช่ไหมอันนี้คือที่ทุกคนต้องการใช่ไหมคือการซิ่งมากขึ้นถูกป่ะได้เลยเดี๋ยวเราก็เจอคลิปหน้าเลยดีกว่าคลิปหน้าเดี๋ยวไปซิ่งเลย นะเอาคันไหนไปซิ่งดีวะเขารอให้คันไหนไปซิ่งอยู่ E30 เหรอ อ๋อ E30 ไปซ่อมอยู่ <laughs> วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับขอบคุณมากเจอกันใหม่สวัสดีครับ